สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงกิจกรรมเคลียร์ภารกิจท้าเล่นซ้ำนะครับ เป็นกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาใหม่เร็วๆนี้นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ยาวนานแล้วก็แจกเยอะมากนะครับ แต่ว่าจะเน้นไปทางหนักในเรื่องของการ craft rune เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ เกี่ยวกับ พวกการ craft rune พวกเกี่ยวกับในเรื่องของการทำเศษส่วน rune เนี่ยจะหนักไปทางนั้นเยอะ ผมมองว่าทาง Com2uS น่าจะเปลี่ยน stage หรือเปลี่ยน moment ในการฟาร์มเนี่ยให้เป็นในเรื่องของการแบบคล้ายๆกับทำ rune มากขึ้นนะ คือคุณสามารถสร้าง rune ด้วยตัวเองอ่ะ ซึ่งมันเหมาะกับคนที่ไม่ใช่ผู้เล่นเริ่มต้นสักเท่าไหร่นะ กิจกรรมมันมีความ advance พอสมควรอยู่นะ มันจะมี trick ในเรื่องของการ craft rune นู่นนั่นนี่ต้องลง detail เยอะพอสมควรนะครับผมกิจกรรมนะครับมันจะแบ่งเป็นหลายส่วนมากๆเลยนะครับ ก็บอกได้เลยว่าวุ่นวายพอสมควรนะระยะเวลาของกิจกรรมนะครับจะเข้ามาในวันที่ 14 นะครับผมเดือน 11 ตอน 9 โมงใกล้ๆนี้นะครับผม แล้วก็สิ้นสุดนะครับวันที่ 11 เดือน 12 ตอน 4 ทุ่มนะครับก็เฉลี่ยกันเกือบเดือนหนึ่งซึ่งเป็นอะไรที่ยาวนานพอสมควรนะครับผม ภารกิจนะครับผมมีเยอะนะครับอย่างที่ผมพูดไปมันมี choice ให้เลือกหลากหลายมาก 1 ครับผมเคลียร์ภารกิจท้าเล่นซ้ำคำว่าท้าเล่นซ้ำคือเราสามารถเล่นซ้ำได้หลายๆรอบนั่นเองครับภารกิจเนี่ยจะแบ่งเป็น6ส่วนด้วยกันนะครับเป็น 1 เข้า dungeon ไคลอสนะครับผม 20 ครั้ง 20 ครั้งเนี่ยจะนับเป็นครั้งแรก มันจะเป็นคล้ายๆกับเล่นซ้ำ20 อันอย่างเงี้ยนับเป็น 1 ครั้งนะครับ ทีเนี้ยมันจะเล่นได้สูงสุดถึง 40 ครั้งด้วยกัน อันนี้บอกก่อนภารกิจเนี่ยไม่ได้ fix ในเรื่องของวันนะครับคุณจะทำกี่วันก็แล้วแต่นะครับฟรีสไตล์เลยนะครับไม่ได้บอกว่าเอ้ยวันนึงจำกัดเท่าไหร่เท่านี้ไม่ได้เขียนบอกนะครับ อันเนี้ยเป็นในเรื่องของการเล่น dungeon นะครับผมก็สูงสุดนะครับผม คุณสามารถเคลียร์ภารกิจและรับของรางวัลได้มากสูงสุดถึง 40 ครั้ง เพื่อนๆก็ลองเอา 25 เนี่ยไปคูณ 40 ดูว่ามันจะเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ถือว่าเยอะอยู่นะ ของรางวัลที่ได้ตายตัวนะครับก็คือเศษ craft rune นะครับผม 25 ก้อนนะครับซึ่งอีวันขาดมากอันนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็น choice ทางเลือกนะครับ choice ทางเลือกมันจะมีตัวของสัญลักษณ์ตัวของ golem สัญลักษณ์ตัวพวก necro กับมังกรเนี่ยเราจะเลือกเอาส่วนมากนะผมเชียร์นะครับแนะนำไปทางมังกรเยอะๆนะเพราะว่าเราต้องการ EX เยอะเนาะต่อมาครับผมถ้าเล่นซ้ำโหมดที่ 2 ก็คือในเรื่องของหลุมมิติหลุมมิติเนี่ยเข้าเล่นซ้ำสูงสุดได้ถึง 20 ครั้งด้วยกันนะครับถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมาก แล้วก็ของรางวัลนะครับผมเราจะได้ในเรื่องของหิน โบราณ 30 อันรวมถึงในเรื่องของหินทางเลือก หินทางเลือกเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับพวกหิน craft ต่างๆของ dungeon ต่างๆนั่นเองครับอย่างละ 15 อันนะครับก็ถือว่าโอเคไม่ได้แย่นะครับ ต่อมาครับผมก็คือจะเป็นในเรื่องของการเล่นรอยแยก พวก 3 หัวนะครับบวกกับไอ้บอสต่างๆนะครับผม20 ครั้งนะครับผมแต่ว่าคุณสามารถเคลียร์หรือเข้าซ้ำได้สูงสุดถึง 20 ครั้งรับของรางวัลได้ 20 ครั้งนะก็จะมีตัวของที่จะได้ fix แน่ๆคือ คริสตัลเวทมนต์10 ก้อนนะครับผมคริสตัลเข้มข้นอีก10 ก้อนนะครับแล้วก็จะเป็น choice ทางเลือกก็จะเป็นระหว่างตัวของคริสตัลธาตุไฟคริสตัลธาตุน้ำคริสตัลธาตุลมธาตุแสงธาตุมืดอย่างเงี้ยเราจะสามารถมี choice เลือกนั่นเองนะครับอย่างละ50นะ ต่อมาครับผมเป็นท้าที่4นะครับผมท้าที่4จะเข้าเล่นในเรื่องของ Arena World Arena 10 ครั้งนะครับผมแล้วสามารถเข้าซ้ำสุดมากสูงสุดถึง30 ครั้งด้วยกันถือว่าเยอะมากรางวัลตายตัวครับผมอันนี้ถือว่าดีมากครับแต้มเกียรติยศ15 แต้มเป็นอะไรที่ make sense มากนะครับผม ต่อมาครับผมภารกิจท้าเล่นซ้ำภารกิจท้าเล่นซ้ำเนี่ยจะเป็นเข้าเกี่ยวในเรื่องของโหมดเนื้อหาของตีกิลนะครับผมเข้าเนื้อหากิล3ครั้งคุณสามารถเข้าซ้ำกันถึงได้50 รอบเพื่อนๆ50 รอบเนี่ยน่าจะนับในคอนเทนต์ซิกด้วยนะแล้วก็อันนี้ผมชอบตรงที่ว่าแต้มกิลมาแจกเยอะมากนะผมก็คุณเอา30เนี่ย30 แต้มไปคูณ50ดูสิก็มันเยอะนะประมาณ150นะครับถือว่าบึ้มๆกันเลยทีเดียวเชียว150ป่าวะน่าจะไม่ใช่150น่าจะเยอะกว่านั้นนะครับผม 1,500 หรือเปล่า 1,500 พี่ว่าไงนะครับแล้วก็ภารกิจต่อมาครับผมท้าเล่นซ้ำก็คือ summon monster 3ดาวแท้ขึ้นไป10 ครั้งอันนี้ก็เปิด scroll เนาะ ก็จะได้รางวัลตายตัวคือ scroll ส้มนะครับผม1อันถ้าซ้ำได้มากสุดถึง10 ครั้งเท่ากับว่ากิจกรรมเนี้ยเราจะได้ scroll ส้มอยู่ทั้งหมด10 อันนั่นเองนะครับผม ภารกิจถ้าเล่นซ้ำ 1-3 เคลียร์ภารกิจได้สำเร็จคุณจะได้รับรางวัลตายตัวรวมถึงรางวัลทางเลือกที่คุณเลือกไว้1อย่างอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าหน้าตาของกิจกรรมมันจะเป็นยังไงบ้างอันนี้เราต้องไปดูเนื่องจากว่ากิจกรรมมันมีค่อนข้างเยอะและการลง detail มันเยอะมากซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันอาจจะมีข้อผิดพลาดได้อันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมทีเนี้ยกิจกรรมส่วนที่2กิจกรรมส่วนที่2ครับผมก็คือรับรางวัลโบนัสเพิ่มเติมเมื่อคุณเคลียร์4ภารกิจท้าเล่นซ้ำอันนี้ก็คือแบบบอกก่อนว่า มันจะเป็นการเคลียร์ซ้ำซึ่งอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผม จากภารกิจเล่นซ้ำหมายเลข1ถึงหมายเลข6ในกิจกรรมที่1ได้สำเร็จครบภารกิจละ10ได้สำเร็จครบภารกิจละ10 ครั้งโอ้เยอะนะเพื่อนๆ โอ้ผมว่าก็หนักอยู่เหมือนกันนะแต่ว่ามันน่าจะทำแป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับผม1ภารกิจท้าเล่นซ้ำ1อย่างครบ10 ครั้งได้รับคริสตัล100คริสตัลนะครับผมเคลียร์ภารกิจนะครับผมท้าเล่นซ้ำ2อย่างครบ10 ครั้งได้หิน summon 100 ก้อนบวกกับหินโบราณนะครับผมอีก20 เหรียญนะครับผม ภารกิจที่3นะครับผมครบ10 ครั้งจะได้หินหลอมบวกกับเหรียญโบราณอีก30 เหรียญ ภารกิจที่4นะครับผมครบ10 ครั้งได้เดวิมอน1ตัวก็ถือว่าโอเค make sense อยู่ถือว่าได้เยอะนะครับได้เดวิมอนได้คริสตัลได้หินมโนนะครับแล้วก็หินหลอมก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับผม อันนี้เนี่ยเป็นตัวของภารกิจน้ำจิ้มนะครับซึ่งจริงๆภารกิจที่จะกำลังจะมาต่อไปต่อจากนี้อีกอ่ะจะเป็นตัวของ SWC นะครับรอบ Final World Final ที่ผมคิดว่าน่าจะมีอีกไม่น่าจะมีแค่ part เดียวน่าจะมีต่อเป็น part ที่2แล้วก็ part ที่3แน่ๆผมคิดนะไม่น่าจะมาน้อยขนาดนี้นะครับก็เตรียมตัวรับแรงกระแทกจากตัวกิจกรรมที่แบบบึ้มๆได้เลยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมต้องขออภัยด้วยถ้าเสียงมันก้องๆหน่อยนะเพราะตอนนี้ผมอยู่บ้านของ พี่เพื่อนผมนะครับผมมาบ้านของเชษเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว see you next time นะจ๊ะบ๊ายบาย